ฮัลโหลไอ้มิวเหรอ เออมึงว่างเปล่าวะ เออจะชวนมึงมากินเหล้าเนี่ย
มึงเลี้ยง
นี่ใคร
โอ้โหเฮ้ยสบายแล้ว
นี่ใคร
อ่ะจะเช็คบิลเลยอ่ะเดี๋ยวเช็คบิลกันเลยมา
เออ เดี๋ยวกูเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เอ้าเฮ้ย
มันไม่รับว่ะ
มันไม่รับ
เออ
เหี้ยนี่กูว่าแม่ง
โอ้หลายรอบเลยนะ
เราโดนอีกแล้วว่ะ
ไอ้มิวเหรอ ไอ้ว่างว่ะกินข้าวกูป่ะ
ตอนไหนวะ
ตอนนี้เลยเออเดี๋ยวกูส่งโลให้ หิวข้าววะดิไม่มีเพื่อนกินข้าวรีบมานะเว้ย
โอเค
<laughs> โอเค
เฮ้ยยังไง
เฮ้ยเพื่อน มากินข้าวกันโคตรหิวข้าวเลยอะ
โอ้
กินอะไรยังวะ
ยังไงดิลูกค้ารอลูกค้าจ่ายเงินจ่ายอะไรโอ้แม่งโคตรนาน
เออเอาเอ้ยสั่งข้าว
น้องๆครับสั่งอาหารหน่อยครับ
คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
มึงสั่งก่อนเลย
ไม่รู้กินอะไรดีวะ งั้นผมขอกะเพราไข่ดาวที่หนึ่งแล้วกันครับ
ได้ค่ะ
พี่เอาเหมือนกันนะแต่ว่าของพี่ขอเป็นไข่ดาว2ลูกเลย
ได้เลยค่ะ
โอเคครับ เฮ้ย ข้าวมาเว้ยนี่ของกูเว้ย2ฟองเว้ย
ผมนะครับขอบคุณนะครับ
ไปกิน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 โคตรหิวเลยเฮ้ย
ได้นะ โอ้
เช็คบิลดู อร่อยร้านนี้เยี่ยม
น้องๆครับเช็คบิลหน่อยครับ มาแล้ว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 
150 บาทค่ะ
เราคนเท่าไหร่วะ
คนละ75
75ใช่ป่ะ
ใช่
เอ้ย พอดี แบตกูหมดว่ะ แล้วกูไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาด้วยอ่ะ
แบตหมด
มันคนเท่าไหร่นะ
คน75
มึงออกให้กูออกแล้วกัน
แบตหมดอีกอะ
ก็จริงๆมึงดูดิเนี่ย
ครั้งก่อนแบตมึงก็หมดนะเว้ย
นิดหน่อยออกให้กูก่อนเดี๋ยวมื้อหน้ากูเลี้ยงเอง
ไอ้นี่แม่งประจำเลยว่ะ น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวกูไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวมื้อหน้ากูจัดการให้ ฮัลโหลไอ้มิวเหรอ เออมึงว่างเปล่าวะ เออจะชวนมึงมากินเหล้าเนี่ย แม่งเครียดเลยดิ เออ เอางี้เดี๋ยวมึงโทรเรียกก๊อฟมาด้วยนะหลายๆคนแม่งจะได้หนุกๆหน่อย เออ คาราโอเกะที่เดิมอ่ะกูจองห้องเปิดห้องไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกูเลี้ยงเองนะ เออมา มา ฉันอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโทษทีเว้ยมาช้า
โอ้ยรถโคตรติด
โอ้โหโคตรช้าเลยพวกมึงอะ
รถมันติดแล้วทำไมมึงเร็วโหมึงเมาเร็วนี่มึงมาตั้งกี่โมงวะเนี่ย
กูมารอพวกมึง2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
โอ้โหก็นัดกัน 4 โมงนี่กูสายไปครึ่งชั่วโมง
โอ้เหล็กขนาดนี้เลย
แก้วอะ ที่ตามหน่อยดิเพื่อนโอ
เดี๋ยวกูจัดการเองน้องแก้มมาหน่อยครับ
้ ตามหน่อยตามหน่อย
ขอบคุณครับ อันนี้ของมึงของมึงเอา
เออเอาชนเพื่อนกันไม่ได้เจอนานแม่งโคตรเครียดเลยวันนี้
เป็นไรวะ กินเต็มที่เต็มที่มาเลยเว้ย
ใจเย็นๆใจเย็น
มึงเลี้ยง
ๆนี่ใคร
โอ้โหเฮ้ยสบายแล้วมิวปะ
นี่ใคร เฮีย
กันเต็มที่เลย
ทนไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมึงอะ
เกีย ม
ทนนี้
โอ้ยเฮีย
ร้องเฮียอะไรเยอะแยะ
กูจะไม่ไหวแล้ว
เอาไอ้มิว
เออ
กูว่ากูไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวกูต้องขับรถกลับอีกเช็คบิลเลยไหม เช็คบิลเลยไหมกลับเลยไหม
มึงรีบอ่ะ มึงรีบอ่ะ
เฮ้ยมึงก็ไม่ไหวแล้วกลับเถอะอ่ะจะเช็คบิลเลยอ่ะเดี๋ยวเช็คบิลกันเลยมา
เดี๋ยวกูเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เอ้าเฮ้ย อะไรวะเข้าห้องน้ำอีกอะอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเรียบร้อยแล้วเหรอ
บิลครับ 4,200 บาทครับ
4,200
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโจมันคงจัดการมันแหละ
เออวันนี้มันเลี้ยงนี่หว่างั้นเดี๋ยวน้องรอเพื่อนพี่แป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำเนาะเดี๋ยวบินไว้นี่ก่อนก็ได้ครับผมเอาบินไว้นี่ก่อน
ได้ครับเดี๋ยวผมมานะครับ
อ่ะมึงโทรตามหามันนี่นานแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่งต้องรีบกลับแล้วเนี่ยเย็นแล้วเนี่ย
เออ ได้
กูจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ชื่อเทโรโน มันลงในคอมได้นะเดี๋ยวสอนในคอมแล้ว
ใครโทรมาวะ <laughs> เอมิวโทรมา เรื่องอะไรกูจะรับ
มันไม่รับว่ะ
มันไม่รับ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่กูว่
โอ้มันหลายรอบแล้วนะ
าแม่ง เราโดนอีกแล้วว่ะ เอางี้ แม่งทำตัวอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนไอ้โจ เดี๋ยวโดนกู น้อง
ครับพี่
เดี๋ยวบินนี่ยังไม่ต้องเช็คแต่ว่าเดี๋ยวอย่างนี้พอดีเพื่อนพี่อ่ะเขาจะเลี้ยงวันเกิดพอดีเลยคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ขอเหล้าแพงที่สุดในร้านเลยขอมาอีกขวดหนึ่งนะแล้วก็เอา
น้องเดี๋ยวเอาชุดอย่างเงี้ยกลับบ้านอีกชุดหนึ่ง
เอาชุดอย่างนี้เลย
เอาอีกชุดหนึ่ง
นะ
เหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ
ใช
ครับแล้วก็เหล้าแพงๆเลยนะ
่
ได้ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวพอดีพี่ต้องรีบไปกันก่อนเดี๋ยวเพื่อนพี่มันยังอยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวถ้ามันออกมาน้องเก็บตังค์ที่มันเลยก็แล้วกันเอาบิลนี้รวมไปด้วยเลย นะ
ได้เลยครับ
โอเคนะเดี๋ยวฝากให้เพื่อนพี่ด้วย
คุณลูกค้ารอสักครู่นะครับ
ได้เดี๋ยวฝากบอกเพื่อนพี่ด้วยว่าพี่กลับแล้ว
ได้ครับ
นะเฮ้ยเราไปได้เว้ย
เออเจอกัน
ไป เย็นแล้วไอ้โจเดี๋ยวก่อนมึงโดน
<laughs> กลับไปหมดแล้ว สบาย
พี่ครับ
ฮะ
พี่ครับบิลของพี่ครับ อันนี้ก็เหล้าที่เพื่อนพี่สั่งไว้ครับแล้วก็อาหารอีกหนึ่งชุดครับ
ไอ้น้องบินอะไรวะ
อ๋อบิลค่าอาหารทั้งหมดเลยครับ
อ้าว ไอ้เพื่อนพี่มันไม่จ่ายอ่ะ
ยังไม่ได้จ่ายครับพี่เมื่อกี้เพื่อนพี่บอกว่าพี่จะเป็นคนจ่ายทั้งหมดครับ ทั้งหมดอยู่ที่ 9,250 บาทครับ
อะไรวะเล่าอะไร
อันนี้เพื่อนพี่สั่งไว้ครับบอกว่าพี่จะเอากลับบ้านครับ
อะไร 9,000 กว่า
อ๋อ
ไปแล้ว
ไม่ได้ครับพี่ยังไม่มีใครจ่ายครับพี่เพื่อนพี่บอกว่า
ไอ้ น้องอะไรวะ
พี่จะเป็นคนจ่ายครับ
เท่าไหร่นะ
9,250 บาทครับ เป็นสแกนก็ได้นะครับ
9,000 กว่าเลยเหรอ
ครับ
ลดได้ปะ
ลดไม่ได้แล้วครับพี่
ไอ้น้องดูส่วนลดได้ไหม
ผู้จัดการบอกว่าลดไม่ได้แล้วครับ
พี่โอนจ่ายนะ
ได้ครับ สแกนตรงนี้ได้เลยครับ
เอา โอ้
ขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้าอย่าลืมเอาของกลับบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ
เฮีย
แม่ง
ไม่โบนะ
มันต้องอย่างนี้โกงอย่างมันทางเราเว้ยเฮียนะ
โบนะ ใช่ป่ะ